ร้อนเว้ย เหนื่อยเว้ย
ยังไงพวกมึง
หาเหรอ
อืม
ได้ปลาอะไรมาบ้างอ่ะ
นี่ไงซื้อจากตลาดมา ตกอะไรก็ไม่ได้ โอ้ย แล้วมึงอ่ะ ไอ้นายเป็นไง
วันนี้ลูกค้าก็ให้ไปทำสวน
สวนมะม่วงเหรอ
สวนสนุก
สบายพวกมึงอ่ะ จนแล้วยังตลกอีก
แล้วมึงไงหนอง วันนี้เป็นไงวะ
ปลูกห่าอะไรก็ไม่ขึ้น กูว่าจะไปลงกุ้ง ถ้าแม่งไม่ work อีก กูไปลงปลา ลงไก่ แล้วสุดท้ายไม่ดีอีกอะลงน้ำเต้า
โดนแดก
ใช่
กูว่าต้องหาที่ใหม่
ที่ไหน
ที่ไหนอ่ะ
ก็ที่นี่ไง ที่ดิไอคอนกรุ๊ปมีโรงเรียนสอนทำธุรกิจออนไลน์ที่ครบวงจร การตลาดดี ปูพรมสื่อโฆษณาทั่วประเทศ ระบบมีให้พร้อมแบบมืออาชีพ สินค้าดีมีคุณภาพ ซื้อขายสินค้าพร้อมจัดส่งด้วยมือถือเครื่องเดียว ดิไอคอนกรุ๊ปอุดมสมบูรณ์ที่สุดแล้ว ที่ดิไอคอนกรุ๊ปเปิดรับตัวแทนทั่วประเทศ